ครับ คนที่ชื่อซิลกับวันนานะครับแม่เมาให้ไปหาที่รถด่วนเลยนะครับ
ไอ้เจี๊ยบได้เป็ด
พระเจ้าค่ะ
วันนี้กูจะนอนในอุทยานหลวง มึงจำไว้นะกูไม่ชอบเสียงพิณและเสียงเพลง โดยเฉพาะอีพวกสาวสอนกำนันในสตรีทุกคนหรือไม่ว่าใครก็แล้วแต่ห้ามมาส่งเสียงรบกวนขณะที่กูยังนอนอยู่
พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากใครมันฝ่าฝืนกูจะตัดหัวมันทิ้งรวมทั้งมึงด้วยไอ้เงาหัวขาด
พระเจ้าค่ะ นี่พวกสาวกันกำนันในตอนนี้เผารถกำลังจะประถมห้ามใครเปิดวิทยุหรือร้องเพลงไม่อย่างนั้นหัวขาดจำไว้นะ บอกแล้วพระเจ้าค่ะ เธอบรรทมได้แต่ก็จะพัดให้พระเจ้าค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากกว่าปากจะไกล จะบ้าหรือไร คนผีทะเล สมัยนิยมแล้วจ้ะ ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
ใครวะเนี่ย
อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งคอยกุ้งยิงตา มองแล้วอย่าว่าระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้
มึงทำอะไรกัน
ฉันมีของดี
อ้าวพระเจ้าค่ะ
จะได้กล้า โชว์
เสียงใครกันวะ
ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
มึงไปดูสิแล้วไล่มันออกไปให้พ้นนะ
พระเจ้าค่ะ
ฮัลโหลคุณป้าแหม่มทางพระป้าแหม่มทางพระครับมีญาติจะพบตัวที่หลังรถเครื่องไฟลิเกนี่ฮะ
เฮ้ยหยุด เงาหัวขาด บอกแล้วนะตอนนี้พลรถฟ้าติดทองกำลังจะมาถมแม่ขายเปิดวิทยุหรือร้องเพลงไม่อย่างนั้นหัวขาดบอกสองเที่ยวแล้วนะจำไว้นะ ให้เขาหลับสนิทก่อนสิแล้วค่อยร้อง หูจะได้เต้น จำไว้นะ มอเตอร์ไซค์หนุ่มสั้น มันเรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใครพูดไว้ บอกแล้วว่าอย่ากะ เงียบไปแล้ว ขาดำ เย็นไหมพี่ยะค่ะ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักเธอไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อน
ใครอีกวะ
อีกตั้งนานค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแค่ฉันก็ไม่แคร์ใครหรอกฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได
ชา อีแพทย์สยา สง้สัยมึงจะลองดีกับกู
แต่เย็นนี้
ก็ได้
สิค่าแชร์
ถ้ามึงรู้จักคนอย่างกูฟ้าสิงห์ทองน้อยเกินไป
ไม่มี ส่ง
มึงได้เห็นดีกับกูแน่
เฮ้ยพอเราไปฆ่าคนเราต้องรีบตามไปดูตามไปดู
ก็เป็นการแสดงในบางฉากเราก็รวบรัดตัดใจความออกไปนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นการแสดงลิเกที่ สนุกสนานมาเป็นส่วนใหญ่นะครับกับรางวัลนะ แล้วก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงฉากสำคัญของเรื่องเอง
พี่เป็นหนุ่มเมืองสุพรรณ ได้มาเจอ กับฉัน เจ้าพี่ชาย เจ้าพี่ชายพะเหลือบเห็น ไม่น่าละสายตา ให้ต้องพี่จะมารับน้อง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ช่างไม่รู้จัก ว่ามักจีบว่าพี่จะเป็นคนดี หรือคนลาย หรือคนลายถ้าน้องจะรักน้องก็ยังกลัวฉันไม่รู้ว่าเป็นผัว
สวย
ของใคร ของใคร กลัวเจ้าของเขาจะล แปลน หาว่าไปแย่งแฟน เขาทำไม เขาทำไม ที่มีเนื้อความเข้ามาถามน้อง ถามถึงบ้านถึงช่อง ว่าอยู่ไหน ว่าอยู่ไหนฉันเลยลองบอกนะพยอดตองอยู่จังหวัดอ่างทองไม่ไกลไกลเอ้ยไม่ไกลไกลถ้าพี่จะไปบ้านน้องนะพอลูบหลอ ไม่ต้องกลัวแม่พอ
มึง
หลอกพี่ชาย หลอกพี่ชายก็เล่าเข้า
หยุดนะ
ตามตอกออกตามประตูถึงพ่อแม่น้องลูกไม่เป็นไร
บอกให้หยุด
เอ้ยไม่เป็นไรเมื่อน้องจะมีคู่ต้องตรองดูให้ดีเมื่อจะมีสามี ไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่ายไม่กล้าพบคนจรว่าม่อนมิน เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะนิน ถ้าได้เอ้ยว่าถ้าได้น้องว่าคบคนก็ต้องดูหน้า เปรียบเหมือนน้องซื้อผ้า ต้องดูลาย ต้องดูลายเจอบางผืนก็ไม่เจอบางผืนก็เก่ากลัวจะชุบน้ำขาว มาหลอกขาย มาหลอกขายเปรียบเหมือนน้องซื้อผ้า ว่าเรือเล่ จะไปหา ทำเล ที่ไหน ฝันที่ไหนว่าพี่จะมาขุดบ่อ ว่ารอน้ำจะให้ปลาลงตามติดตา ตายแล้วดูซิ
เป็นยังไงบ้างสีตุลาเจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บ
ไม่ มันไม่เจ็บพะยะค่ะ
จะหลับตา ใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไร ยังติดตา ซ้ำยังตึงใจ กับพวกเราเคยรักใครแต่สดซึ้งที่ว่าเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่มีค่าฉันรักเธอปานดวงใจดวงตาหลักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจหนึ่งกับหลงไหลให้ หนึ่งตึงตัว มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งเกินเทียบสิ่งใดใด
เป็นอะไรไหมจ๊ะค่ะ
จะหลับตา
ทำไมไม่เคยโดนจูบเลย
ใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิด
ไม่เป็นไรหรอกดีแล้ว
เสียวสะท้อนอะไร
มันจะฉกหรือวะ
ตาซ้ำ ตายแล้วลูกเสียง
เจ็บไหมติดนาง
ไม่เจ็บ
ไป ตบเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บแสดงพวกนี้พวกหนา5 เมนกาช้างแน่นอน
เธอคือผ่านเข้ามา ไม่ให้รู้ตัวก่อน เธอไต่มาช้าๆไต่เข้ามา
อะไรวะคืบคาน
ในหัวใจ แมงมุม
โอ้แมงมุม
แมงมุมขยุมหัวใจ แมงมุม
โอ้
แมงมุม
โอ
แมงมุมข้ยุมหัวใจ
พอรถ เป็นไง
เธอปล่อยใยบางๆมัดใจทีละเส้น
โอ้เฮ้ย ตายแล้วติดใจแมงมุมแล้วเว้ยเฮ้ย
พอสายตามองเห็น
ไม่ดูซะแล้วเผารถ
เธอมากมายดิ้นไม่ไหว ไม่เตรียมตัวจะรับมือเท่าไหร่ถ้าโจมตีหมดหัวใจ
เผารถ เผารถ
จะป้องกันก็สายจนเกินไปใหญ่รักเธอแน่นหนา แมงมุม แมงมุม แมงมุมขยุมหัวใจ แมงมุม แมงมุม แมงมุม
ว้ายเดี๋ยว พอรถ
เธอปล่อยใยบางๆมัดใจทีละเส้น
มนุษย์หมาป่าแล้ว
พอสายตามองเห็น
ตายแล้วติดใจแมงมุมแล้วเฮ้ย
มากมายดิ้นไม่ไหว ไม่เตรียมตัวจะรับมือเท่าไหร่ ถ้าโจมตีหมดหัวใจ จะป้องกันก็สายจนเกินไป
เฮ้ยเขินเป็นแล้วเว้ยเฮ้ย
ใหญ่รักเธอแน่นหนาแมงมุม แมงมุม
คืนแล้ว
แมงมุมขยุมหัวใจ แมงมุม แมงมุม
เจ็บไหมติดตา
เจ็บแล้วนะ
กระเบื้องแตกแล้วเหรอ
นี่เธอเป็นใครอ่ะถือได้ยังไงมาตบหน้าฉันฮะ
มึงรู้จักกูอย่างกูน้อยเกินไป มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
เป็นใคร
กูคือฟ้าสิงห์ทองผู้ที่ฟ้าส่งให้มาเกิด
ในพวงไม้พระเจ้าค่ะ
พี่เมื่อกี้นะศรีสุรางได้ยินไม่ถนัดเขาบอกกับศรีสุรางว่าเขาชื่ออะไรนะพี่ได้ยินไหม
พี่ได้ยินไม่ถนัดเลยพี่หูไม่ค่อยดี
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ฟ้าสิงทองฟ้าสิงทอง
อ๋อ เขาบอกกับศรีสุรางว่าเขาชื่อลอดช่อง ลอดช่อง ลอดช่อง
เฮ้ยหยุด
กูชื่อฟ้าสิงห์ทองเว้ยไม่ได้ชื่อลอดช่อง คนบ้าที่ไหนล่ะชื่อลอดช่อง หูตึงกันหรือไงพวกมึงอะ
ว้ายตายแล้วหูตึงที่ไหนแล้วหูไม่ต้องหนวกอะสิ
อ้าวนี่หูเน่า
ปากคอเลาะลาย ชื่ออะไรวะมึงอะ
เชอะเรื่องอะไรจะบอกศรีสุรางอยาก
ถุย ชื่อคนมีตั้งเยอะตั้งแยะ ดูมันไม่ชื่อดูมันชื่อก็ไม่ได้ อีขาทาง
เฮ้ยขาทางออกฤทธิ์เว้ย นี่เลยขาทางอ่ะ ชื่นใจ
เนี่ยละเหรอโอรสฟ้าสิงห์ทองที่เขาล่ำลือว่าดุนักดุหนาคำพูดก็น่ากลัวดีหรอกนะแต่ดูตั้งแต่หัวจดเท้าเลยสิพี่
ทำไมเหรอสีตุลาง
เหมือนกุ้งแห้ง กุ้งแห้ง กุ้ง
เฮ้ยหยุด
ทำไม
โอ้ยอีนี่ว่ากูเหมือนกุ้งแห้ง ที่กูเหมือนกุ้งแห้งเพราะใครไม่เพราะมึงหรอกนะ
เพราะฉันได้ยังไง
มึงแย่งกูกินหมดอ่ะ กินไม่ทันสักที คนอะไรว่า10 นาทีหิว10 นาทีหิว
นี่ ทำไมเป็นคนปากพร่อยอย่างนี้ฮะ
ทำไมกูเหรอปากพล่อยมึงน่ะสิปากพล่อยลูกไม่มีปู่ด่าย่าสอนมึงเนี่ยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่มีสัมมาคารวะเจอกูและแทนที่ทำความเคารพไม่มีหรอกมายืนลอยหน้าเถียงกูอีลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ตายแล้วดูสิว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องดูสิผัวด่าเมีย ผัวด่าเมีย
กูเป็นผัวแต่เมื่อไหร่
เป็นเมื่อกี้ไงตอนโชว์ขาอ่อนอ่ะ
พงนั่นแหละพะยะค่ะตอนโชว์ขาออกตอนพงเห็นรังแมงมุมมันน่ะ
อีนี่หน้าด้านไม่มีใครเกิน
ก็เห็นไม่ใช่เหรอเมื่อ จูบใครคิดว่าไม่สำคัญ เพียงแค่คุณจูบฉัน ใจฉันสั่นดังฟ้าสะเทือน
อย่าสะเทือนมากเพิ่งออกมาเวทีอ่ะเดี๋ยวจะหักซะอีก
นี่หรือที่ชื่อ สิงห์ทอง วิขนลุกพอง ไปทั้งตัว นี่สิงแข็งแรงหรือว่าแมงกระจัว รู้จักใช่ไหมแมงกระจัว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 
อีที่หาว่าเป็นแมงกะจัว
อะไรเดี๋ยว
ทำไม
เอาใหม่ไปจ้ะค่ะ
นี่สิงแข็งแรงหรือว่าแมงกระจัว ยังปวดหัว งงอยู่ ยังปวดหัว งงอยู่ ถ้าฉันจะเดา ขอเดาว่า ถ้าฉันจะเดา ขอเดาว่า อนาคตแมงดาคอยดู รูปร่างหน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นแมงดาเลยนะ
เฮ้ย อ้าวกูเป็นแมงดา
มึงหมด
ทำไม
อีนี่ปากคอเลาะลายนะ เป็นลูกเต้าเหล่าใครวะ
ไม่บอกหรอก
ชออีนกเอียงเสียงดี มึงถือว่ามิงเสียงทอง
ทำไม
เอารูปหล่อ มาต่อรอง หาเอาสองก็ไม่สู้ สัก10 บาท ที่สัตว์ซื้อ จะเอาเงินไว้ซื้อปลาทู
ดูเลยพี่เขาว่าเรามีค่าแค่10 บาทอะแล้วพี่มีเขามีค่าแค่อะไรอะ
แหมเขาก็มีค่าแค่ปูเค็มตัวละบาทเดียวเท่านั้นแหละสีกลาง
เป็นลูกใครวะ
ฉันไม่บอกหรอก นี่ลือที่ชื่อ สิงห์ทอง พูดจาจองหอง ตามหาวว่าดุเหมือนหมา ตาน้ำข้าว รู้จักใช่ไหมหมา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  หมา
หากูดูเหมือนหมา หมดแล้วกู
ทำไม ว่าดุเหมือนหมา ตาน้ำข้าวผู้หญิงอย่างเราก็เพิ่งรู้ ในตาเหมือนหยกแม้ อกก็เหมือนครุฑ ชอบสินะชมนะ ในตามันหยกแม้ อกก็มันครุฑ แต่ปากมันตูด ตะปู ตาก็โตจมูกก็โด่งมาดูปากสิจูยังก็ตูดตะปูแน่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโมโหอย่าเพิ่งโมโหขี้เกียจวิ่งเดี๋ยวเสียหลักอีกเลยค่ะไม่ต้องโมโหเดี๋ยวได้เหมือนไหม
ชาอีนกเอียง เสียงดี แม้อยู่โลกีไม่เบา ข้างหน้าก็แหว่งเชอะ ข้างหลังก็เว้า ข้างหน้าก็แหว่ง ข้างหลังก็เว้า มองเห็นขาขาวทุ่มทู ใครไม่เห็น ก็ควรดู หากใครไม่รู้ ก็ควรฟัง นี่ไม่ใช่ ระบำตะลัง เดี๋ยวท่านผู้ฟัง จะไม่รู้ เธอเคยเห็น กันหรือยัง เธอเคยเห็น กันหรือยัง นี่แหละอีนาง เมียงู
ว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
อะไรไม่เกินเมียงูจับได้รูปได้แต่ยาวไม้แย่รูปบาดเดียวดูพื้นอะไรไม่เกินเมียงูจับได้รูปได้แต่ยาวไม้แย่รูป
ถือดีมากเกินไปแล้วนะ แค่นี้มันยังน้อยไป
นั่นพระโอรส โกรธไหมไม่ได้เห็นไหมมันตบยังไม่พอมันยังเหยียดหยามด้วยการตามเติมด้วยการลุยอีก แก้แค้นไปอะ
แค่เสียง ตั้งแต่กูเกิดมา แม้แต่กรวัตผู้เป็นพ่อ ยังไม่เคยมาตบมาตีกูเลย แล้วมึงเป็นใครวะ มึงถือดีไงมาตบหน้ากูฟ้าสิงห์ทอง มึงไม่กลัวกูเหรอ มึงไม่กลัวกูเหรอ นี่มึงอย่ามาทำทะเลน ได้ มึงไม่กลัวกูมึงตบหน้ากูมึงกับกูที่เห็นดีกันแน่
จูบฉันทำไม ไม่โดนเอาไหม
เฮ้ยมีไงเอาใหม่อ่ะ ถนัด
เล่นของหนัก ได้มึงตบกูจริงๆเหรอ มึงเจอกูแน่
เบาทุกคนเบาเบาเบารถเบา สมน้ำหน้าเสือกตบสองที
จูบฉันทำไม ฮะ ดูสิปากกับจมูกไหลมารวมกันหมดแล้ว บังอาจมากจูบฉันเหรอ ไม่
จูบปลายจมูกบางทีไปจ้ะค่ะ ทำไมต้องไปเช็ดที่ตูดด้วยล่ะ ไหวไหมพะยะค่ะ ไหวไหม ไหวแน่นะหลบก่อนแล้วเว้ย
ต้องอายต้องอุ้มโอลีฟได้สิ
เอา ตายแล้ว คว้าแทบไม่ทัน
โอลีฟแล้วต้องทนหน่อย
ฮัลโหลครับ ตลาดสดตลาดสดตลาดเกษตร